สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะเอาเป็นอย่างไรเนาะครับทุกคนนะครับผมอยู่ดีมีแห่งประสุขสุขคนนะครับเนาะเอาเมื่อคืนเนี่ยกลับไปเวียนเทียนกันเนาะครับผมกับมีแนวมาฝากนิดหน่อยนะครับผมกันได้ลงคลิปไป คลิปเวียนเทียนนะครับผมในก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับในช่วงเมื่อสองเมื่อชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมานี่นะครับผมก็ไปเวียนเทียนมีการบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมก็มีคลิปมาฝากนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะมื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อนะครับผมไก่มือไก่เว้นแล้วนะครับก็บ่ไก่ไปไหนหรอกอีกสิบมือนะครับผมเลขยังสิออกนะครับผมสำหรับในมื้อนี้นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งเลขกันก็คือเฮาสิมาเบิ่งเลข หลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างของเฮานี่นะครับจัดเต็มคือเก่านะครับผมจัดเต็มคือเก่าเด้อเพื่อนๆเด้อนะครับผม ในหลักสูตรของเฮาในสูตรนี่นะครับกับไม่ครับผมเป็นสูตรใหม่คือกันนะครับเขามาหลายงวดแล้วครับก็ยังบ่ทันหลายปานใดดอกนะครับผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณหก เจ็ดงวดนะครับผมหาหก หก หาหกงวดนะครับผมเนาะ สำหรับเลขล่างของเฮานะครับผม ก็สิหลายโตแน่เด้อบานเด้อครับเด้อเพราะว่าจัดเต็มเด้นะครับผมจัดเต็มเด้เอาให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะครับผมเอาให้เห็นดำเห็นแดงกันไปโหลดเนาะครับผมเนาะนี่นะครับผมมันจะได้เลขหลายโตจังหน่อยห้าโตคือเก่าเด้อครับผมจัดหาโตเลยเด้อบานเด้อเลขหลักหน่วยล่างของเฮาเด้อนะครับผมนี่นะครับสิได้งวดละห้าโตแบบนี้นะครับผม สำหรับสูตรของเขานะครับผมสำหรับสูตรของเขาก็คือนี่เด้อครับเด้อสูตรของเขาเด้อพอจะบอกจักหน่อยผมคนบัตตาไล่นะครับเดี๋ยวผมสิไปเขียนอันนั้นให้เบิ่งอีกเทีนึงเนาะครับผมเนาะเขียนใส่ตัวใหญ่ๆนะครับผมตอนที่เฮาจับคู่กันเนาะครับเนาะตอนเฮาจับคู่กันเฮาจังสิได้ครับผมสิบบนนะครับร้อยสอง สิบสองนะครับสามตำแหน่งนี่บวกกันนะครับผมได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมได้เลขห้าโตนะครับเนาะเอาสำหรับในงวดนี้มันสิได้ตัวใดนะครับผมเฮาสิมาเฮ็ดเบิ่งจักหน่อยนะครับผมเฮาสิมาดูกันเลยว่าจะได้ตัวใดนะครับผมสำหรับเลขของเฮานะครับผม เอาเฮ็ด ย้อนเบิ่งจักนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงบ่หลายบ่หลายบ่หลายนะครับเนาะบ่หลายงวดดอกนะครับผมสำหรับงวดตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมอันวันที่หนึ่งนี่ครับที่ผมเขียนหนึ่งกรกฎาคมนี่ก็สิว่าผลการออกสลากในงวดนี้นะครับพอดีเฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับเฮาเฮ็ดออกมาแล้วเฮาเฮ็ดได้เลขตัวนี้เลขตัวนี้นะครับเป็นเลขที่ออกในวันที่สิบหกนะครับเป็นผลการออกสลากของวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับผมวันที่หนึ่งนี่เฮ็ดออกมาแล้วได้แบบนี้แล้วผลการออกสลากของของงวดวันที่ งวดต่อไปนะครับคือที่อยู่นี่นะครับผมอันนี้งวดนี้เฮาสิมาเฮ็ดอยู่นี่นะครับเฮ็ดอยู่นี่แล้วแล้วเอามาเทียบใส่กับว่าผลการออกสลากในงวดต่อไปนี่ออกตัวนี้นะครับสมมติว่างวดนี้นะครับผม ได้เฮ็ดออกมาแล้วแบบนี้นะครับผมผลการออกสลากของงวดวันที่สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมออกเจ็ดศูนย์นะครับออกเจ็ดศูนย์เนาะนะครับอันนี้คือกันนะครับผม เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วผลการออกสลากของงวดต่อไปก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือหกเก้านะครับผมอันนี้ผลการออกสลากของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผลการออกสลากของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับผมผลการออกสลากของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับสิเป็นแบบนี้นะครับสิมาอยู่ไทยแบบนี้นะครับผมนะครับเอาเฮาสิมาเบิ่งกันเลยสำหรับเลขงวดแบบนี้นะครับสามตำแหน่งนี้บวกกันนะครับผมสามตำแหน่งนี้บวกกันแล้วนะครับเฮาสินับเลขไปเลี่ยงไปเลยนะครับเลี่ยงแต้มไปเลยนะครับทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งหนึ่งไปเลยนะครับผมแต่ว่าหนึ่งบวกเจ็ดนี่สิก็ได้แปดนะครับแปดแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองไปเลยนะครับหาตำแหน่งนะครับผมสำหรับในงวดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเลขที่มันคือกันก็คือเลขที่มันเข้าไปในหลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์นะครับผมเลขศูนย์ตัวนี้เนาะ นี่นะครับเลขศูนย์ตัวนี้เนาะมันสิมาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับผมตัวนี้เนาะ นะครับผมงวดต่อมาก็ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับได้หาโตเนาะเฮาก็เสียนมาเลขเก้านะครับผมเลขเก้ามันสิเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผม แล้วก็งวดต่อไปนะครับงวดต่อไปเฮาก็สิได้เก้า นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามไล่ไปแบบนี้เลยนะครับผมเฮาก็เสียนมาเลขสามนะครับผม เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผม อันนี้ลงสนามงวดแรกนะครับเด้อมันสิเป็นแนวใดนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมเบิ่งยากคือกันเด้อบานเด้อรอบนี้เด้อจัดเต็มนะครับผมหาโตเนาะมันก็หลายมันหลายโตมันก็มีสิทธิ์นะครับผมบอกกับว่าหลายดอกหาโตนะครับเนาะ อางวดนี้ได้นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมไล่ไปเลยเฮาก็เซ็นมาเลขเก่านะครับผม เลขเก้านะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผม เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผม งวดนี้นะครับผมบวกกันแล้วนะครับเจ็ดบวกสามได้เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับผมศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเฮาก็เขียนมาเลขศูนย์นะครับผม เลขศูนย์มันสิเข้าไปที่ หลักหน่วยล่างนะครับออกเก้าศูนย์เนาะครับผมเนาะ อืมงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา เฮาก็สิบวกกันแล้วเฮาก็สิได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมเฮาก็เขียนมาเลขสามนะครับผม ไปเข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานี่นะครับผม ในตำแหน่งสามตำแหน่งนี้บวกกันแล้วนะครับได้เลขหกนะครับผมตัวแรกได้เลขหกเนาะเลขหกแล้วก็นับไปเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับผมได้เลขห้าตัวนะครับผมเฮาก็สิเห็นว่าเลขแปดนะครับผมเลขแปดตัวนี้ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผม หลักหน่วยล่างเข้าไปที่หลักหน่วยล่างเต็มๆเลยนะครับบ่ไปหลักอื่นนะครับผมสำหรับหลักหน่วยของเฮานี่โอ้โหอันตรายแล้วครับผมเริ่มจะอันตรายแล้วเด้อบานเด้อพี่น้องขันมาแบบนี้นะครับผมมันสิไปทางอื่นเป็นไปได้หรือนะครับผมนะครับขันมาแบบนี้แล้วมันเสร็จโจรคักๆนะครับผมเนาะมันจะงวดแล้วนะครับผมมันนับจังน้อยนะครับผมออกเจ็ดศูนย์เข้าเลขศูนย์นะครับผมนี่หนึ่งแล้วนะครับออกหกเก้าเข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยล่างว่าซะเน่เป็นว่าเนาะนะครับผมอันนี้ก็ได้ อ่าเลขออกสองสามเลขสามไปที่หลักหน่วยล่างบ่เสน่ห์บ่มีพลาดนะครับบ่มีพลาดเด้อแต่ว่าเฮาขอภาวนานะครับขอภาวนาหลายๆนะครับผมงวดที่สี่นะครับผมงวดที่ห้านะครับผม งวดที่หกนะครับผมแล้วก็งวดที่เจ็ด นะครับสำหรับงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดก็คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม มันสิได้ตัวใด นะครับผมเฮาสิมาเฮ็ดเบิ่งเลยนะครับผมเราจะมาทำดูเลยว่ามันจะได้ตัวใดนะครับผมงวดวันที่หนึ่งนะนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี่เขาเขียนวันที่นี่นะครับเด้อวันที่นี่คือการพ้นการออกสลากเขาเสียมาเฮ็ดนะครับเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็ได้เขียนวันที่ต่อไปคือวันที่หนึ่งนะครับผมเขาสิเขียนวันที่สิบหกเด้อคือผลออกสลากเนาะครับเนาะแต่ว่าผมผมไม่ได้เขียนสลากลงใส่นะครับเพราะว่าผมผมว่ามันหลายนะครับผมว่ามันหลายผมก็เลยเขียนเอาตั้งแต่โตมันนี่ละนะครับเอาตั้งแต่โตที่เฮาสิมาเฮ็ดนี่ละนะครับมาเขียนใส่เนาะอืมเอาเพื่อนๆกัน นะครับผมเข้าใจเนาะแบบนี้เนาะนะครับผมเด้อนะครับผมมันก็เป็นแบบนี้ละนะครับผมจักสิว่าแนวใดนะครับผมเอานี่เด้อเพื่อนๆเด้อบานเฮาสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดมันสิเป็นแนวใดนะครับมันสิโมหรือจ่าใครจะโมหรือจ่านะครับผมใครจะโมใครจะมาเบิ่งเลยนะครับผมว่าตำแหน่งสามตำแหน่งนี้มันคือตัวใดเนี่ยนะครับผมสามตำแหน่งนี้ตามสูตรของเขาก็คือนะครับหลักสิบบนหน่วยเอ้ยหลักสิบบนร้อยสองสิบสอง สิบบนร้อยสองสิบสอง สิบบนร้อยสองสิบสองเฮาทองเอาเลยนะครับเอามือปั่นทองจำรถนะครับผมเนาะ สิบบนร้อยสองสิบสองนั่นเริ่มจำได้แล้วนะครับผมสิบบนก็คือเจ็ดนะครับผม ร้อยสองก็คือเก้านะครับผมสิบบนร้อยสองก็คือเก้านะครับผมสิบครั้งที่สองก็คือหกนี่ใกล้ๆกันนี่ละนะครับเฮากับสีได้สิบบนก็คือเจ็ดนะครับร้อยสองก็คือเก้า สิบสองก็คือหกเฮากับสีได้ เจ็ด เก้าหก เจ็ดเก้าหกเอาอะไรเด้อบานเด้อ เจ็ดเก้าหกเด้อบานเด้อสิบบนสิบบนร้อยสองสิบสอง สิบบน ร้อยสองสิบสองเจ็ดเก้าหกบ่ผิดนะครับผมจำได้ครับปันยังนะครับผมเจ็ดเก้าหกจำซ้อยกันนะครับผม คันว่าผิดว่าสันคำว่าผิดไปโหลดเด้อจำผิดบวกผิดนะครับผมมันเริ่มสิบผิดอยู่เรื่อยนะครับผมเอาบานที่นี่เอาสิมาบวกกันเลยเอาเริ่มแล้วเห็นบ่น่ะว่าแต่เบาแนวอื่นหลายโอ้ยเนาะกระสมันกระดอกกระเดียไว้ยังแน่เราก็ว่ากัน โอ้ยเจ็ดเก้าหกโอ้ยเนาะอืมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเจ็ดเก้าหกแล้วก็สิบบนร้อยสองสิบสองเจ็ดเก้าหกแม่นละ นะครับผมเจ็ดเก้าหกเนาะ เขียนใส่นี่เลยเจ็ด นะครับผม บวกเก้าเอาปากกาขึ้นอย่างสิ ปากกาคือบ่ออกป้าดตัวเขียนจนว่าปากกาเบิดเมือกบอกหนึ่งแล้วนะครับผมเด้อ เพื่อนๆนะครับผม เขียนจนว่าปากกาเบิดเมือกแปดเก้าหก นี่นะครับผม ได้แล้วเด้อเขียนตัวหนังสือก็ไปทั่วทีบโอ้ยมาเขียนผู้หายแห้งแท้ นะครับผม เอาเริ่มเริ่มสิเขียนไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วนะครับเด้อเพื่อนๆเด้อนะครับผมเนาะ บานเข้ามาบวกกันเลยเจ็ดบวกเก้าเป็นหก เห็นปะ เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง นั่นบานที่นี่เริ่มแล้ว เริ่มเริ่มสิเข่าแควเขาแล้วเด้อบานเด้อได้สองแล้วเพื่อนๆเด้อ สอง บ่ผิดดอกสอง ไปอีกหนึ่งเป็นสาม ไปอีกหนึ่งเป็นสี่ ไปอีกหนึ่งเป็นห้า ไปอีกหนึ่งเป็นหก เพื่อนเพื่อนสิว่าจังไดบานเอา เพื่อนเพื่อนสิว่าจังไดเพื่อนเพื่อนเอ้ยนะครับผม เบิ่งยากแล้วเด้อบานเพื่อนเพื่อนเด้อนะครับผมได้สองสามสี่ห้าหก สอง สามสี่ห้าหกนะครับผม เลขหลักหน่วยล่างนะครับผมสูตรเด่นล่างหน่วยล่างชอบมาเลขหน่วยล่าง นะครับผมมันมาหน่วยล่างมันมาหน่วยล่างนะครับผมเฮาสิเอาหลักหน่วยอย่างเดียวเพราะว่าหลักหน่วยมีอยู่ในหาตัวนี่เฮาสิเอาเบิด นะครับผมเฮาสิจัดเต็มคือเก่าในงวดนี้นะครับผมยังบ่ทันพลาดนะครับผมเฮาก็ขอภาวนาให้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสี่สิฮอดนี้นะครับผมให้มันอยู่ในนี้นะครับขอภาวนาให้มันเข้าอีกนะครับผมเพราะว่ามันเคยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อย่าให้มันพลาดนะครับผมนี่เฮาได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมแล้วบานที่นี้ เฮาสิมาจับสู่คู่ใส่กับเลขหลักสิบของเฮานะครับผมเลขหลักสิบเฮาเด้อบานเด้อ นะครับผมเลขหลักสิบของเฮาก็คือ นี่ นะครับผมเลขหลักสิบของเฮาตัวนี้เด้อบานเด้อ เพื่อนๆแปดหนึ่งนะครับผมแปดหนึ่งเนาะ แปดหนึ่งนะครับผมแปดหนึ่งสามงวดแล้วแปดหนึ่งแปดหนึ่งงวดนี้ก็ได้แปดหนึ่งนะครับถ้าเอามาจับคู่ใส่กันกับตัวนี้นะครับผมสอง สาม สี่ ห้า หกมันสิเป็นจังใดบานเพื่อนๆเลยเอามาจับคู่ใส่กันเบิ่งดูนะครับผมจับคู่ใส่กันเบิ่งดู นะครับผมเฮาสิมาจับคู่เบิ่งเลยนะครับผมว่ามันสิหน้าตามสิเป็นแบบใดเนาะเฮาจับคู่เบิ่งจักน้อยนะครับผมเอา ว่ามันสิได้ตัวใดเนาะ เดี๋ยวเขียนหัวกระดาษจักน้อยนึงนะครับผมเขียนหัวกระดาษจักนิดนึงนะผมเย็นๆเด้อนะครับผม จับคู่ล่างเนาะ มันสิมักสิมั่วเด้คันเฮาเขียนเนาะเออกล่องนี่ก็ได้ นะครับผมพยายามลงมาจักหน่อยก็ได้นะครับผมพยายามลงมาจักหน่อยเนาะ เขียนแต่แปดเนาะโอ้ยนะ นะครับผม จับคู่เด่นล่างโอ้บาท นะครับผมมาทางนี้อีกก็ได้นี่เขาเขียนตัวย่อเนาะงวดก่อนเขาบ่เขียนตัวย่อเนาะวันที่เนาะโอ้ยเขียนเต็มคักเนาะก็ได้ก็ได้กระดอกกระเดียเนาะครับผมย่อก็ได้ นะครับผมบ้านเมืองเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอก นะครับผม นี่เอามันสั่นดีเนาะ สั่นดีมีจุดจักหน่อย นะครับผมเพื่อความถูกต้องสองจุดไหม แต่สิว่าโอ้ยเขียนหนังสือบ่ถูกสิว่ายากอีกเนาะครับผมโอ้ยหลายแนวนะครับเนาะอืม ผมก็ได้เนาะเอาบานนี้ เลขหลักสิบเฮาตัวใดตัวใดบานหลักสิบเฮาแปดกับหนึ่งบานคือบานคือเมียงเขาบอนะครับผมบานเมียงเขาพาไปเขาเขาว่าเขาพาวาบอนะครับผม หลักสิบ ได้ แปดกับหนึ่งบาสันเด้ บานนี้หลักหน่วยแบบนี้นะครับผม หลักหน่วยก็คือบ้านเขาบอนะครับผม เขาพาว่าบอสอง สาม สี่ ห้า หก พนะพนะวาสเดนะครับผม โอ้ยได้มาหลายแถวบ้าน คันจับคู่นี่ก็โอ้อาญาสินที่กันแล้วเนาะครับเนาะเฮ้ยลองเมืองเสร็จแล้วเจ้า บ้านจะไปไสบ้าน หลายป่านนี้เนาะเอาหลายสู่เนาะเนาะ ถือยากอะไรก็ได้นะครับผมคันจับคู่ก็จะได้แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เอามันจะได้แบบไหนก็จับลองเบิ่งดูบ้านนี่ จับลองเบิ่งเนาะ แปดสองเอาไล่ไปเลี่ยงไปเลยเอามันไล่สายรถเพราะบรรทหารกองพันมันก็ได้ตัว นะครับผมเนาะ ตอนนี้เรากำลังเสริมทัพนะครับผมเรียกกองพลนะครับเรียกกำลังเสริมด่วนเรียกกำลังเสริมด่วนนะครับผม กำลังเสริมเข้ามาหลายแห่งนะครับผมไปเลยนะครับจับคู่ไปเลยนะครับผม แปดสอง นะครับผม แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เลยบานแถวที่สองอีก หนึ่งสองได้บานได้บอกคือหมูได้บานตัวนี้ลงมาต่ำ นะครับผมเลขลงต่ำแล้วบาน เลขหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เอา มันได้จะคู่ดิหนึ่งสองสามสี่เอามันได้สี่คู่ตัวนี้เอาแล้วเอาแล้วเขียนเลขก็บอกครบบัน แปดหกก็บอกโอ้ย บันเมี่ยงเอ้ย นั่นตัวมันจังแมน เดี๋ยวบางคือหลายสิเรามันตัวใหญ่เนาะมันบ่หลายดอกนะครับสิบคู่เก่าละนะครับผมเนาะ อืม มันก็ทำเก่านั่นลานะครับผมสิบคู่ได้บันเด้อนะครับผม มันก็สิเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ นะครับผมสิบคู่เด้อนะครับผมแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับผมเพื่อนๆมาจากไหน หลักสิบของเราหลักหน่วยนะครับหลักสิบ นะครับผม เด่นล่าง นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับผม นี่แล้วนะครับผมเพื่อนๆได้แบบนี้ได้ได้สิบคู่นะครับผมได้สิบคู่นี่เด้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้สิบคู่นะครับเลขล่างของเฮาออกมาแล้วแบบนี้นะครับผม เลขหลักหน่วยก็ได้สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็สีจังควายสีมาจับตัวเด่นเนาะครับผมมีตัวเด่นอยู่เด้อมีตัวเด่นอยู่เออผมสิให้เบิ้งอันนี้หน่อยนึงนะครับผมอันผมบ่ได้เอานำเสนอให้เบิ้งเลขสิบสูตรของเขานะครับผมเลขสิบสูตรก็คือเลขตัวนี้นะครับผมเลขสิบสูตรของเขาก็คือตัวนี้นะครับผมมันสิมีเลขอยู่สิบสูตรนะครับ แล้วก็จับมาส้นเด่นนะครับตัวใดมาหลายกว่าหมู่อยู่ในเลขสิบตัวนี้จับมาเป็นตัวเด่นจังบางงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้นำเสนอครับผมว่าเลขสามนี่มาถึงสี่ตัวนะครับผมเลขสามมาถึงสี่ตัวนะครับเลขสามเลขสามตัวนี้มันก็เลยเด่นไปที่เลขสามนะครับผมแล้วก็เลขสามก็มาอีหลีนะครับผมมาออกสามแปดนะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างผมคือบอกมานำเสนอเพราะว่ามันเป็นจังสี่นะครับผมมันผ่านมาสองงวดแล้วครับผมมันผ่านมาสองงวดงวดนี้ก็บ่เข้านะครับผม งวดนี้บ่เข้าแล้วก็งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะไปออกเอ้ยงวดวันที่ หนึ่งตุลา งวดวันที่ สิบหกตุลามันบ่เข้าแล้วก็นวดงวดวันที่สิบหกกันยามันก็บ่เข้านะครับผมนี่มันได้ศูนย์มันบ่เข้านะครับผมมันผิดมาสองงวดนะครับผิดมาสองงวดผมเลยบ่นำเสนองวดวันที่สิบหกตุลาคมมันลอยเข้ามาอีกบัดนี่มันลอยเข้ามาอีกเลขสามตัวนี้นะครับผมได้สามตัวเดียวโคโรนะครับในสิบสูตรของเฮาแล้วบานที่นี่งวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่สี่หอดนี่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วสำหรับสิบสูตรนะครับส้นเด่นนะครับคือส้นหลายกว่าหมู่ที่สุดก็คือ งวดนี้ได้ไปที่เลขหนึ่งครับพี่น้องครับเพื่อนๆครับ มันเริ่มสิแปลกมาอีกแล้วนะครับผมได้ไปที่เลขหนึ่งตัวเดียวโคโลเลยนะครับผมนี่ครับ ได้ไปที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับผม ส้นไปที่เลขหนึ่งเพราะว่าเลขหนึ่งส้นหลายกว่าหมู่ที่สุดในสิบสูตรนี่นะครับผมได้เลขหนึ่งตัวเดียวเพราะว่าเลขหนึ่งส้นไปที่หกตัวเลยนะครับหลายกว่าหมู่ที่สุดนะครับคือเลขหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเลขหนึ่งตัวนี้นะครับส้นไปที่หกตัวนะครับผม แบบนี้นะครับผมส้นไปที่หกตัวนะครับเลขหนึ่งนะครับผมจะเขียนให้มันชัดๆจักหน่อยกันนะมันเคยจังบ่ชัดแต่นะครับผม เลขหนึ่ง นะครับผมนี่เลขสองนะครับ เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แปดเลขเก้า เลขศูนย์นะครับผมนี่นะครับผมเลขทั้งหมดนะครับเลขหนึ่งตัวนี้ส้นหก มีหกมาแรงถึงหกตัวนะครับเลขสองมาหนึ่งตัวเลขสามมาสี่ตัวเลขสี่บ่มาเลยเลขห้ามาสองตัวเลขหกมาสามตัวเลขเจ็ดมาสามตัวเลขแปดมาหนึ่งตัวเลขเก้ามาสี่ตัวเลขศูนย์มาหนึ่งตัวเลขหนึ่งมาถึงหกตัวได้หนึ่งเป็นตัวเด่นบานเลขหนึ่งมันสิไปส้นนะครับผมเลขหนึ่งมันสิไปส้น อ่าตัวเด่นของเฮาเด้อครับเด้อคือเลขหลักสิบนะครับหลักสิบล่างก็คือแปด หนึ่งส่วนหนึ่งตัวนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาจับเด่นนะครับจับคู่เด่นนะครับแต่ว่าสุดเต็มเฮาก็สิเอาเบิดคือเก่านะครับผมแต่ว่าเฮาสิมาจับเด่นในสิบคู่นี้ตัวใดสิเป็นคู่เด่นก็มูที่สุดนะครับผมเอานี่ก็ได้เลขมาแล้วนะครับผมหลักสิบได้แปดกับหนึ่งเลขหลักหน่วยได้สอง สาม สี่ ห้า หกแต่ว่าเลขหลักหน่วยของเฮานี่นะครับผมยังบ่ทันได้พลาดจักเทียนะครับยังบ่ทันได้พลาดนะเขาเขากำลังเข้าดีนะครับเขาลุดๆๆมาตลอดงวดนี้ก็ขอให้มันเข้าลุดๆอีกนะครับผมขอให้มันลวงมาหาเฮาอีกจักงวดแน่นะครับผม มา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 ดีๆแล้วมาสะดุดกึบนี่มันบ่คือเด้นะครับผมพอดีมันแลนมันเข่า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 มาแล้วงวดนี้ก็ต้องเข่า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 ไปอีกบ่แม่นเข่าเข่ามาแล้วมาฮอนเฮาหยุดจึกบ่แม่นนะครับต้องเข่าเข่าไปอีกนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผมกสิมีการโฆษณาหาเสียงอบตนะครับผมกสิมีเสียงได้ยินเสียง โฆษณานะครับหน่วยรถโฆษณามาโฆษณาหาเสียงเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เฮากสิเอาไว้ส่ำนี้นะฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮานะครับได้มาแล้วสิบชุดเด้อครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีโชคมันร่ำรวยนะครับผมเอาคลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาจับคู่เด่นนะครับผมเอาคลิปนี้ขอสวัสดีครับ